จ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้าว่ายายอยู่ไส มื้อนี้เฮาอยู่ในป่าเก็บเห็ดจ้า อย่าลืมนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ยายโดนัทนำเด้อจ้าเด้อ ยายพ้อแล้ว ยายพ้อแล้ว ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ กำลังงามๆ เพิ่งขึ้นใหม่จ้ะ มีหนอนเลย สุดยอด ได้จังสี่จัก 20 ดอกเนาะ สุดยอดเลย ไปจ้ะ ไปลุ้นต่อกับยายอีก ว่าเฮาสิได้บ่ หมานบ่มื้อนี้ ไปเลยจ้า เห็นบ่จ้า เห็นบ่ เห็นบ่ เย้ เริ่มออกแล้วจ้ะ เริ่มออกแล้ว นี่คือที่เฮาตามหาเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย งามคักจ้ะ มัน เอา งามงามงาม ลังเงาะๆ เลยจ้ะ กำลังงาม อุ้ย แน่นเปี้ย ถมไว้เนาะจ้ะ เกิดอีก พ้ออีกแล้วจ้ะ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว อ้อๆ เลยจ้ะ อ้อๆ เลย ผู้ใดเห็นแน่ ผู้ใดเห็นแน่ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นละไปหมู่เจ้า เห็นหรือยัง
Ja da, ser jeg.
นี่ งามๆ เลย อู้ย ปีดป่าแตก ว้าว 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 อุ้ย อ่อๆ เลย เอา คือเป็นแต่ดอกงามๆ ซะ เอาค่ะ คือเป็นสีเหลืองๆ เนาะหั่น โอ้ ถืกน้ำ โอ้ย ดอกงามๆ เสียดาย ขาแม่ ใส่บ่ได้ขา ใส่ได้แต่ดอก โอ้ หนอนจ้ะบ่เอา เอาแต่ดอก ดอกบ่มีหยัง พออีกแล้ว พออีกแล้ว สิให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ มีไผเห็นแน่ งามๆเลย นี่ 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 อุ้ย เบิ่งแฟนยายเดินเหยียบ โอ้ย พุ้นดอกหนึ่ง อุ้ย อุ้ย งามงามงาม กำลังเงาะๆเลย เย่เย่เย่ อุ้ย เสียดายนี่แม่ เพิ่งขึ้นจ้า เพิ่งขึ้น นั่นดอกหนึ่งจ้ะ
Her er en til.
ทุกอะ
En til.
มาคำมาสิ เสียดาย แฟนยายเหยียบไปดอกหนึ่งเมื่อกี้ ตาก็บ่ดี บอกว่าอย่าย่าง อย่าย่าง บ่ฟัง ดอกนั่นใหญ่กว่านี้อีก งามพอ ออกๆเลยจ้ะ กำลังขึ้นจ้ะ อีกจัก อากาศมันร้อนจังซี่ อาทิตย์หน้าก็ขึ้นหลายจ้ะ อันนี้เพิ่งสิขึ้นเนาะ เพราะว่าปกติทุกปียายก็มาเก็บ เริ่มเก็บวันที่ 16 เนาะจ้ะเนาะ อ้าว ดอกงามๆ เพิ่งขึ้น เป็นหยังคือสิมีหนอนข้างในเนาะค่ะนี่ แม่เหรอ โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ อีแม่ข่อย โอ้ย ดอกบ่มีหยังจ้ะ บ่มีหนอน มีแต่ขา แต่ก็ได้อยู่จ้ะ ไปจ้ะ ไปกินต่อ Ser du, ser du? Ser du?
Ikke en drit, jeg, men
Har du video nå?
Ja.
Kamera. นี่จ้า นี่จ้า พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว โอ้ย งามๆเลยจ้า สุดยอด ตัดเลยจ้ะ มีคนถือกล้องให้แล้ว โอ้ย แต่ว่าเพิ่งขึ้น แต่ว่าขาเป็นหยังคือสิมักอยากมีหนอน บ่เข้าใจ แต่ว่าดอกบ่มีปัญหาจ้ะ ดอกบ่มีหนอนเลย มีแน่แต่ขาน่ะ เป็นหยังจ้ะ ได้อยู่ เบิ่งจ้ะพี่น้องป้องปาย พู้นจ้ะ ภูเขาสูงๆ พู้น หิมะละลายแล้วเนาะ น้ำก็ไหลลงมาพี้เนาะจ้ะเนาะ กลายมาเป็นน้ำตกอยู่นี่จ้ะ ป่าเก็บเห็ดยายแล้วจ้ะเนี่ย ถ้าขึ้นไปฝั่งพู้นสิเป็นป่าบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะ มันสิมีสะพาน สะพานน้อยๆ อยู่พู้น เหลียวบ่เห็นดอกจ้ะ สะพานข้ามไปเนาะจ้ะเนาะ งามบ่จ้ะ ป่าเก็บเห็ดยาย หมากไม้ป่า งามสุดๆ เลย น้ำนี่ก็เย็นเย็นจ้ะ น้ำใสใส ก็สิไหลลงไปจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ไหลลงไปเป็นคลองจั่งซี้ ไปพู้นผ่านหลังบ้านยายไปพู้นน่ะ ลงทะเลไปเลยจ้ะ อีกไกลอยู่จ้ะ จากนี่ไปฮอดทะเลก็ประมาณ 5 โล 6 โลพู้นล่ะจ้ะ เป็นคลองสิไหลไปเลยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งน้ำจ้ะ มีปลาพร้อมเด้อจ้ะเนี่ย แต่ว่าปลาตัวบ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เป็นปลาภูเขาจ้ะ ผู้ใดตาดีสิเห็นปลาเด้อ ใสคักบ่จ้ะ คุณยายเห็นตัวน้อยแล่นยาวๆ อยู่ งามสุดๆ เลย พ้ออีกแล้วจ้ะ พ้ออีกแล้ว เบิ่งจะเบิ่งงามๆ เลย โอ้ย งาม งามแฮงจ้ะ อันนี้ลูกมันจ้ะ มันเสียเบิ่งแม่มัน เห็นบ่จ้ะ แม่มัน ดีนะที่แวะขึ้นมาเบิ่งนี่ ปีกายฮ่มนี่มาสาเน่าเมิดเต็มป่าเลย พูนดอกหนึ่งจ้ะ อยู่ซื่อนั่น ไปจ้ะลุย เก็บเก็บเก็บ เย้ อุ้ยงามปาดขา ปิดเสื้อไว้ ปิดเสื้อไว้ ขา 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 อุ้ย ปลอดภัยจ้ะ ปลอดภัย ปลอดภัย บ่เน่าจ้ะ ปลอดภัย เย่ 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 ไปจ้ะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งแม่มันเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย น้องป้องปาย เบิ่งจ้ะ อุ้ย ลูกน้อยก็มีจ้ะเนี่ย เย่ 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 เก็บ เก็บจ้ะ เก็บ ลูกน้อยจ้ะ สองแล้ว แม่เป็นไง อุ้ย แม่ก็แน่นอยู่เด้อจ้ะ แม่ก็แน่นอยู่เด้อจ้ะ กันนะ สำรวจ อาด ฮ่าฮ่า อุ้ย ขา ใส่ได้อยู่จ้า เบิ่งนะจ้ะ เสียเบิ่งแขนกับขา <laughs> แขนกับขา ส่ำกันเลย เย่ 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 เห็ดใหญ่ อุ้ย เพิ่งสิออกจ้ะ เพิ่งสิออก เห็นดอกหน่อยๆ มันก็เกิดอยู่ มันต้องมีอีกจ้ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวเราต้องไปตัดขานำกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปตัดขาอยู่หม่อง เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยกันจ้ะ พูนอยู่พูนทางพูนดอกหนึ่ง เอาวางไว้นี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ถุงคือเก่าเหรอจ้ะมื้อนี้เนี่ย ไปเอาดอกพู้นก่อนจ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้น อ๋อ นี่เห็ดผึ้งขาลาย โอ้ย ผึ้งขาลาย ผึ้งขาลายไม่สนจ้ะ เบิ่งจ้ะ อุ้ย งาม นี่ก็มี เก็บจ้ะ เก็บ บ่รอช้า เก็บจ้ะ เก็บ อุ้ย ดอกใหญ่ ดอกงาม แค่ฝนตกรินสองมื้อ นั่นจ้ะ กำลังงามเลย เห็ดมันปูจ้ะ อุ้ยเบิ่ง ไปตัดขาอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ เวลาบ่หลาย แล้วแฟนยายเขาเว้นดับเพลิงบ่าย 3 อีกจ้ะ อีกบ่กี่นี่ สรุปผลงานกันจ้ะ ตอนนี้ยายก็มาถึงบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะ ดอกใหญ่ๆ บานๆ สองดอกนะ บ่มีหนอนจ้ะ ยังดีอยู่ ก็ได้เห็ดได้มันปูมาแน่จ้ะ มื้อรุ่นไปใหม่ กำลังสิออกจ้ะ